พืชใหม่ มันน่าสนใจจริงๆเลย ความจริงมันไม่น่าใช่พืชใหม่แหละ แต่มันน่าจะเข้ามานานแล้วแต่กูเพิ่งเคยเห็นเนี่ยแหละ มันชื่อว่าอินเฟียโนอืม ดูจากสภาพมันน่าจะเป็นต้นเฟิร์นนะ ดูจากหน้าก็รู้สึกว่ามีพลังแล้วรู้สึกแข็งแกร่ง แล้วก็นี่เลย พืชตัวใหม่ที่ยังไม่เข้า แต่โดน spoil มาแต่ไกลเลย Chili Pepper พริกกระดาษน่าสนใจจริงๆ และด่านที่ทดลองตัวมันก็เอากลับมาอีกครั้ง ดีและไอ้เหี้ยกูจะไม่ต้องเสียตังค์เยอะ นี่ไง โอ้อินเฟียโนชื่อแม่งยาวกูเรียกสั้นๆว่าเฟิร์นนั่นแหละง่ายดี มันไม่เห็นตีวะ โอ้นี่ไงโอ้เท่ดีชะมัดเลยเว้ยตีเอาไว้เป็นทอร์นาโดไฟผลักกลับไปโดนทีนึงแขนหลุดเลยเหรอสองทีตายเหรออู้สองทีตายอู้แรงเหมือนกันนะเนี่ยเป็นไฟใช่ไหมถ้าโดนปาน้ำแข็งใส่ก็ไม่เป็นไรมันแข็งแกร่งจริงๆเลย และนี่มันอาเคอิโอ้โห นี่กูไม่ได้ใช้มึงนานขนาดไหนแล้ว โอ้ชิบหายละ กูเชื่อว่าเฟิร์นแม่งสามารถเป่าให้ไอ้น้ำแข็งบนหัวมันละลายได้ทันที ใช่ไหมบอกกูที โอเคไม่ใช่ แต่ก็ละลายไปได้เยอะอยู่ แก้ทางน้ำแข็งเหรอน่าสนใจนะเนี่ยเว้ยมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะ กูจำได้ว่าหัวน้ำแข็งนี่มันอึดมากเลยนะเว้ยโหแถมผลักได้อีกต่างหาก นี่มันตัวเก่งตัวเจ๋งเลยนี่ว่ะจะว่าไปตอนนี้มันลดราคาด้วย กูควรจะซื้อมันเปล่าวะ ตัวแม่งเท่ แถมช่วงนี้ไอ้ค่าย อี เอ แม่งลดราคากระหน่ำ summer sale ราคาพวกตัวละครอะไรพวกเนี้ยถูกขึ้นเยอะเลยเว้ย ถูกขึ้นแบบอ้วกแตกอ้วกแตกเลย จากราคาประมาณเท่าที่กูจำได้สมัยก่อนนี่ ถ้าจะซื้อตัวนึงก็เกือบ สี่ร้อยแล้ว ตอนนี้เหลือ ร้อยเก้าสิบเก้าเฮ้ยโคตรถูก ตอนนี้มึงไม่มี ulti ให้กูลองเล่นหน่อยเหรอ โอ้โห ซื้อ ulti ไม่ได้ด้วย กูอยากจะดู ulti เฟิร์นอะไอ้เหี้ย ulti เฟิร์นนะ ulti เฟิร์นนะไอ้เหี้ยปล่อยทอร์นาโดแบบเบิ่มๆคือลือเลยอะไอ้เหี้ยทอร์นาโดช้างอะแต่ตอนนี้ทำไมกูรู้สึกเสียงเกมมันเหมือนพัดลมเลยว่าไอ้สัตว์กูไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมอะไรนี่มันตัวเหี้ยอะไรเนี่ยมึงอยู่เลย มันทำเหี้ยอะไรได้เนี่ยหายแล้วซอมบี้ตัวใหม่ผลักมันออกไป ผลักมันออกไปผลักมันออกไปสิวะมึงจะยืนเออทำเหี้ยอะไรเนี่ยผลักมันออกไปเออนั่นแหละเอาชิบหายผลักได้ตัวเดียวจะเลอแล้วกูแหละผลักมันออกไปอู้กูถ่วงเวลาชีวิตกูไม่ให้มึงเข้าไปง่ายๆดูซิวันไหนมึงจะเสร็จโอเคกูยอมแพ้ไอ้สัตว์ชิบหายแต่ต้นเฟิร์นแม่งใช้ได้เลยเนี่ยเก่งอยู่เก่งอยู่เก่งมากเลยแหละ damage โอเคไม่ใช่ damage โอเค damage แรง damage แรงไม่พอสามารถผลักซอมบี้ได้อีกต่างหากนี่มันเจ๋งสุดๆไปเลยดีกว่าไอ้ถั่วเชียนเยอะแยะเลยกูไม่อยากจะพูดถึงมันหรอกนะเพราะแม่งตัวมันขยะจริงนี่มันถั่วพิการนี่ว่ะมีคนแนะนำให้ซื้อแต่สรุปก็ไม่ซื้ออยู่ดีขนาดเล่นจบแล้วคือมันก็ดูดีแหละแต่มันเออเนอ มันน่าเกลียดอะที่พูดอีกอย่าง เฮ้ยนี่ไงได้ ulti เร็วโอ้ได้เดี๋ยวทดลองสักทีทดลองตรงไหนดีเอ่อตรงนี้เลยจัดไปเออ ไหนความแตกต่างวะก็คือทอร์นาโดใหญ่ขึ้น นิดนึงนิดนึง เอาสักกูหายใจไม่ออกเลยสัตว์เอ้ยเอ้ยด่านนี้กูซื้อได้แล้วโอเคเดี๋ยวลองทดลองอีกรอบสิจัดไปคือซ่ว ทอร์นาโด เดี๋ยวนะแล้วทำไมอยู่ๆมึงมารวมกันเนี่ยเดี๋ยวหมายความว่าไงไหนลองอีกรอบดิทำไมเมื่อกี้อยู่ๆมันก็รวมกันเฉยเลยวะโอ้โหผักผักทีเดียวหมดนั่นแต่กูไม่เข้าใจทำไมเมื่อกี้อยู่มันรวมกันเฉยเลยวะเยอะจังวะอ่ะไหนลอง ulti อีกสักรอบดิทำไมอยู่ๆมันก็รวมกันเนาะเมื่อกี้กูไม่เข้าใจเนี่ยอยู่ๆมันก็รวมกันเฉยเลยเชี่ยอย่าบอกนะ ulti ไปปุ๊บมันก็จะรวมกันอะตัวมึงแม่งไม่ใช่ว่าเก่งละตัวมึงแม่งเก่งชิบหายเลยแหละไม่ใช่เก่งธรรมดา น่าสนใจจริงๆมันมารวมกันแล้วมันก็ผลักแล้วมันก็ดูดมารวมกันอีกทีอื มจะซื้อดีไหมเนี่ยเลือกไม่ได้ในเกมใน Steam มันลดราคากูอยากจะเอาไปลงที่ตรงนั้นมากกว่าตัวนี้มันก็เท่จริงเลยเท่เออเออโอ้โหอยู่ในด่านที่คนจะอยู่สักทีเอาละต้นเฟิร์นเอ๋ยโชว์พลังได้แบบเต็มที่สักทีสำหรับด่านนี้เอ๊ะทำไมเกมมันดูลื่นๆขึ้นมาเนี่ยมันไปปรับอะไรนักหนาวะเนี่ยแล้วนี่มันตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยมะเขือแดงทำอะไรได้อะ วันมันเป็นแทงเหรอกูเป็นแทงกูเป็นแทงกูเป็นแทงกูบอกว่ากูเป็นแทงอืมเรียบร้อยกูแทงไอสัตว์คลิกตัวมันเท่ากับอ๋อเป็นอย่างงี้คล้ายๆกับไอ้กล้วยกับไอ้นั่นเลยแล้วก็เล็งยิงอือโอ้โหมีดาวไปอย่างกูยิงโอ้ยิงที่สามรอบหมดแล้วแล้วมึงก็กลายเป็นอะไรไม่รู้ตอนนี้สรุปคือยิงไปมันก็เหมือนเป็นบังเกอร์เล็กๆน้อยๆที่ถ่วงเวลาได้ประมาณห้าวินาทีโอ้โหผลักไอ้กลวยจราจรนั่นได้ด้วยแถมแรงต่างหากจะว่าไปมันเวลสิบนี่เนาะไอ้สัตว์นี่มันตัวใน arena นี่ว่ะที่มันจะดูดกินลงไปสู่ธรณีสูบเข้าไปสัตว์ดูดแม่งเลยกลืนลงไปโอเคกินปากมรณะกูลืมไปว่าไอ้กลวยจราจรมันไม่มีผลกับมันนี่ว่ะกินปากมรณะทำอะไรไม่ได้เพราะว่ากินปากมันหนากว่ากูดูดกลวยจราจรลงได้ไหมบอกกูทีว่ามันทำได้อะโอเคดูดไม่ได้สิ้นหวังยิงแล้วมันก็ทุบทิ้งด้วยโอ้แต่ที่เจ๋งที่สุดเลยก็คือไอ้ต้นเฟิร์นสามารถทำลายน้ำแข็งด้วยทีเดียวนี่มันเก่งจริงเลยวะเฮ้ยกูไม่ได้อวยนะแต่มันเก่งจริงชิบหายละไอ้ซอมบี้ตัวใหม่แม่งฮิวได้นี่มันน่ารำคาญชิบหายเลยนี่วะมึงลงมาเลยนะมึงลงมาเลยแต่ไอ้นี่มาตรงนี้ได้ไงผลักออกไป อ่าผลักไปโดนเจริญเอ้แล้วกูจะกลัวอะไรวะในเมื่อไอ้ชิต้นเฟิร์นแม่งเลเวลสิบดังนั้นเลือดมันจะเยอะมากแต่มันก็โดนแดกตายหาไปแล้วเมื่อกี้อย่าเข้ามาใกล้นะเว้ยหยุดแดกต้นเฟิร์นกูสักทีไหนบอกมึงเลเวลสิบว่าทำไมมึงมาเป็นขี้เลยเนี่ยในจุดนี้หลุดไปอยู่นอก map เรียบร้อย แล้วกูต้องรอมาเดินเข้ามาใช่ไหมเผาแม่งเลยนี่ไงสัตว์เสียเวลากูเผาซ้ำศพแน่เฮียชาปนกิจโอ้โห จัดหนักจัดเต็มจริงๆนี่มันอะไรเนี่ยบอกนั่นเป็นตัวผลิตแสงแต่เป็นเวอร์ชันตัวเล็กเนี่ยอย่างน้อยก็มีน้องผีอยู่หลอกมันให้มันหวาดกลัวรู้สึกหวาดกลัวซะว่าแถวนี้ใครแม่งใหญ่ใหญ่แบบบึ้มๆคือลือโอ้โหชิบหายแล้วและไอ้เฮียนี่มันขี้ระเบิดแสงนี่หว่าแต่ตอนเนี้ยเอาเงินให้กูหน่อยก่อนที่กูจะตายห่าแต่มันผลิตเงินให้น้อยมากแต่อย่างน้อยมึงก็มีประโยชน์ตรงที่กูสามารถวางซ้อนกันอย่างนี้ได้เฮ้อนี่กูต้องวางเยอะขนาดไหนกูจะได้เงินแบบมหาศาลโอ้โห เริ่มเยอะแล้วซะด้วยมาเลย จัดมาแบบเบิ่มๆเลยนะอืมระเบิดแสงลืมสังเกตแล้วว่า cooldown นานมากราคาก็โอเคสองร้อยนี่ขนาดกูวางไอ้ต้นเงินต้นทองเวอร์ชันมินิมอลแม่งก็ยังผลิตเงินให้กูน้อยขนาดนี้มันเกิดมาเป็นต้นเงินต้นทองได้ไงเนี่ยโอ้ยมีไก่ด้วยเฮียอะไรวะเนี่ยนี่กูวางมั่วแล้วเนี่ยกูไม่รู้เลยซ้ำว่ากูวางหาอะไรไปบ้างเนี่ยอ่ะไหนลองดูดรวมหน่อยดิรวบรวบแล้วก็ใช้ผีหลอกข่มขวัญศัตรูด้วยจำนวนมหาศาลขนาดนี้กูเชื่อว่าน้องผีกูแม่งมีประโยชน์กูเชื่ออย่างนั้นแล้วกูจะเชื่ออย่างนั้นเรื่อยๆด้วยเข้ามาเลยกูจะ burn พวกมึงทั้งหมดนี่ไงเผาแม่งเลยหมอดไหมไฟนรก Ghost Rider กูเห็นแต่ทอร์นาโดเต็มไปหมดเลยดิ จบสักทีกูสิ่งที่กูวางไปสิเนี่ยมีแต่เชี่ยอะไรเนี่ยด่านยุคโรมันด่านยุคโจรสลัดชิบหายแล้วตีหลุมศพไม่เข้าแต่ตีซอมบี้เข้าแต่ตีหลุมศพไม่เข้าเท่านี้กูก็มีต้นทอร์นาโดเป็นแบบสามเหลี่ยมจัตุรัสนี่กูถอดหมวกมึงออกเลยมึงเซหมวกไม่ดีกูถอดอีกอะกูไม่ได้ท้ากูให้มึงเอาจริงเฮ้ยมันตีหลุมศพไม่เข้าจริงๆนะเนี่ยชิบหายแล้วไม่มี damage กับหลุมศพหรอวะจะเลยแล้วไงกูกูชมมาตั้งนานสรุปคือตีหลุมศพไม่เข้าไม่มี damage ตกอ๋อใช่ไฟไม่มี damage กับหินแรงขนาดนั้นมันเอาหลักฟิสิกส์อย่างนี้ใส่มาด้วยหรือไงวะยังดีเนี่ยพี่พี่จัมโบ้กูตีหลุมศพได้เอาจริงกูก็ไม่ค่อยได้ใช้แม่งเท่าไหร่เลยนะพี่จัมโบ้กูเนี่ยคือตัวมันก็เก่งแล้วเว้ยแต่พอมาภาคสองปุ๊บ damage มันเบาลงอะกูไม่ได้คิดไปเองแน่ๆรวมหน่อยออไอ้เชี่ยอก็ให้พี่จัมโบ้กูปิดฉาก เบ่งขี้ตอนเนี้ยเหมือนกูเปิดพัดลมมากกว่าสองร้อยตัวเสียงแม่งแบบปุ๊บไอ้เหี้ยกูไม่ได้จะเปิดพัดลมแล้วกูขี่เครื่องบินเลยนี่วะเนี่ยเฮลิคอปเตอร์ไอ้เหี้ยเฮลิคอปเตอร์เมื่อไหร่แม่งจะจบวะเนี่ย ไอ้เหี้ยแม่งเป่ากันอยู่อย่างเงี้ย มันจะจบยังไงวะระเบิดไปจำชื่อแม่งไม่ค่อยได้นะไอ้เหี้ยต้นโอวัลตินป่าวะถ้าจำไม่ผิดชื่อมันเนี่ยโอวัลตินสมาร์ทอะตัวมันตินสมาร์ทเฮียแล้วโอวัลตินสมาร์ทไอ้สัตว์ซึ่งแน่นอนเราเล่นจบปุ๊บเราก็จะได้ของดีมาเว้ย ข้าวโพดเนี่ยนะอ๋อต้นกิโลล่าพี่เต้น้ำแข็ง มึงอะไรนะกูลืมชื่อมึงไปละหัวหอม ใช่ปะวะใช่แหละ อ้า